บรรยากาศร้อนมาก เวลา 11 นาฬิกา ในแมสยังรู้สึกว่าเย็นอยู่เลย ไม่อบอ้าวเท่าไหร่ 3 ทุ่มนะครับ ผมยังใส่แมส KF ทางการแพทย์ตัว ISO 9001 นะครับ ยังหายใจ
สวัสดีครับ ทีช็อปมาแล้วจ้า ช่วงนี้คลิปอาจจะลงช้านะครับ เพราะว่ามือถือผมเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับ เพราะว่าภาพมันสั่นๆ บางทีมันก็โฟกัสไม่ค่อยตรง วันนี้มีอะไรมาเสนอ เหมือนเดิมครับ กระแสแรงมาก แมสอีกแล้ว <laughs> แมสเกาหลีแท้ๆ อันนี้แท้จริงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้เป็นแมสของคณะแพทย์เกาหลีเขาใช้กันเยอะมากนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า KN95 ผมอ่านไม่ออกนะ Protective Mask ยิ่งกว่า 94 มั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีลแยกแล้วก็เป็นตัวที่ผ่าน ISO 9001 ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มาแกะให้ดูเลย นี่ซีลแยกหมดเลยนะครับ นี่แกะมาให้ดูหมดเลยนะครับ ซีลแยกหมดทุกอะไรนะครับ 1 ซองมีกี่ชิ้นเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 ห่อมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดู 1 ชิ้นนะครับ แท้ไม่แท้ดูยังไง คุณดูแค่การซีลแพ็กเกจของเขานะครับ เห็นไหม เขาซีลแบบเรียบร้อยมากเลยนะครับ เอาใจทุกประเทศนะครับ อังกฤษนะครับ เกาหลีนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จีนด้วยนะครับ เขาเอาใจใส่จริงๆนะครับ แล้วข้างในเป็นยังไง ไป เรามาดูกัน
นะครับ ผมจะค่อยๆตัดให้ดูนะเพื่อนๆ
อันนี้ทางร้านเขาบอกว่าลักษณะงานของมันเนี่ย เวลาใส่เนี่ยจะให้ความรู้สึกว่ามันเย็นนะครับ ตรงเนี้ยใส่แล้วมันเย็นแต่มันมีอย่างเดียวที่ผมจะไม่ค่อยพอใจก็คือเขาไม่มีตัว V ให้นะครับ การที่ไม่มีตัว V ให้มันมีข้อเสียหนึ่งครับ เวลาคุณใส่เนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกไว้ถ้าไม่มีตัว V เวลาคุณ อ๋อ มีตัว V ขอโทษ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  ผมมองผิด ผมมองผิด ไอ้เหี้ยนี่คือด้านล่างครับ ส่วนไอ้เหี้ยนี่คือด้านบน ชิบหายแล้ว กูว่าด่าร้านแม่งไปแล้ว มีตัว V ให้นะครับ มีตัว V ให้นะครับ สายแบนนะครับ แต่ว่าสายจะค่อนข้างนิ่ม นิ่มกว่า KF94 Gen 2 ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้สายนิ่มกว่านะครับ เห็นไหม สายเป็นเนื้อผ้าอย่างดีนะครับ แล้วก็ด้านนอกเป็นผ้าสปันเหมือนเดิมนะครับ เย็บละเอียดมากๆนะครับ ดูดีๆนะครับ ของปลอมเนี่ยตรงเนี้ยจะแค่สกรีนมานะครับ ถ้าของแท้ๆงานแท้ๆเนี่ยเขาจะเย็บด้วยด้ายจริงๆนะครับ นี่งานก็ทำดีมากเลย แล้วก็มาดูเนื้อผ้าข้างในกัน นะครับ ผมขอดมนิดนึง เหมือนเดิม รู้สึกว่างานตั้งแต่ผมรีวิวงานแท้หลังๆมาเนี่ย กลิ่นไม่มีสักอันเลยนะครับ ของแท้มันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> นะครับ ข้างในผ้าไม่มีขนนะครับ เห็นไหม ไม่มีขนเลย แล้วก็เย็บมาอย่างดี รอยฉลุตรงขอบระบายอากาศก็ทำมาดีเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ทำให้ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม นะครับ ข้างบนและข้างล่างนะครับ ทีนี้แล้วเวลาใส่แล้วครับ ผมจะลองงอให้ดูนะครับ ว่าเวลาใส่แล้วเนี่ย ด้านหน้ามันจะเป็นยังไง มีบุ๋มลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับ ตัว KN95 Japanese Premium Mask นะครับ ตัวนี้จะมีบุ๋มไปเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเหมือนเดิม ผมจะลองใส่ 8 ชั่วโมง ในสภาวะที่อบอ้าว นะครับ ไป บรรยากาศร้อนมาก เวลา 11 นาฬิกา ในแมสยังรู้สึกว่าเย็นอยู่เลย ไม่อบอ้าวเท่าไหร่ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2 โมง 20 นาทีแล้วนะครับ อากาศโคตรร้อนเลยสัตว์ แต่ในแมสก็ยังรู้สึกเย็นเหมือนเดิม ไม่ใช่เย็นแบบ เย็นเหมือนแอร์นะครับ ก็คือเย็นแบบโล่งโปร่งอะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ว่า ตอน 6 โมงเย็นจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะครับ ผมยังใส่แมส KF ทางการแพทย์ ตัว ISO 9001 นะครับ ยังหายใจเย็น ยังหายใจดีอยู่เลย บรรยากาศในแมสก็ยัง ไม่ร้อนมาก ยังระบายอากาศได้ดี นะครับ แล้วก็ถามว่ายังเย็นอยู่ไหม คำว่าเย็นของผมหมายถึงว่ามันโฟลว์ อากาศมันถ่ายเทได้สะดวกนะครับ หลังจากที่ใส่มาตลอดทั้งวัน 8 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็ทำให้รู้สึกได้ว่าโอเค อย่างที่ร้านเขาบอกเลยคือ ไอ้คำว่าเย็นของเขาเนี่ย คือมันหนานะครับ ด้านนอกนี่มันหนามากเลย แต่ด้านในอ่ะกลับรู้สึกว่ามันเย็นแล้วก็ flow ถามว่า flow กว่า Gen 2 ไหม flow กว่าครับ flow กว่า KF 94 Gen 2 อย่างมากนะครับ ตัวนี้จะเย็นกว่าใส่ได้ดีกว่า เหมาะกับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกหมอพวกแพทย์เกาหลีเนี่ยทำไมถึงชอบใช้งานนี้กัน เพราะว่ามันน่าจะช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีนะครับ แล้วหมอจะต้องอยู่กับคนไข้ตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่ได้สูดอากาศหายใจจากด้านนอก คือถอดแมสออกมาหายใจครับ มันก็เลยทำให้หายใจได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนช่วงระหว่างที่พูดแล้วมันจะขยับไหม ตัวนี้ไม่ค่อยขยับนะครับ ถ้าลองใส่ดูแล้วพูดคุยแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยขยับ จะไม่เหมือนตัว JN95 หรือ KF94 งานทั่วไปไอ้เกาหลีเจ๊กอะครับ อันนั้นนะแค่ 2-3 ประโยคมันก็เลื่อนขึ้นมาปิดตาผมแล้วนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างดีกว่า จะค่อนข้างที่จะเป็นยังไงดี ค่อนข้าง fitting อะครับ การใส่สวมใส่จะโอเคนะครับ ตัวนี้กับตัวแมสญี่ปุ่นตัวที่เป็นกล่องสีล้วน แล้วก็ตัวพรีเมียมแมส3ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่แล้วกระชับหน้า ส่วนเกาหลี Gen 2 ก็ใส่แล้วกระชับหน้าเหมือนกัน แต่พูดเยอะๆมันก็มีถอยมีหลุดขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ จะไม่เหมือนงานเกาหลีทั่วไปนะครับ ถ้ายังไงก็ลองใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจในการซื้อเอานะครับ ผมก็มารีวิวให้ดูเผื่อเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าไองานซองแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเรานะจ๊ะ ขอบคุณครับ